คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เมื่อวานนี้ด้วยไปแล้ว วันนี้มาลงทุน
อันนี้มาลงทุน
วันนี้มาลงทุน เมื่อวานนี้ด้วยโอ้ยดื่มไปครับ
เจ
เอาเลยนะเจ๊
ใต้แขนหายไปเลย
เอาไปจำบ่เจ๊
อืมจำพ่อกลับมาไม่ได้กระเป๋าหนึ่งสองสามสี่ข้างหลังทางนี้กระเป๋าเอามายังสี่บาทอืม
หกยังวะหกสี่หกสี่หกห้าว้ามันต้องมีหกแล้วตัวเนาะ
เจ
อุ้ยเต็งต่ำ
เจสั้นนี่มันต้องมีเป็นตำมาก่อนหมู่
เต็งต่ำหาพันเด้ออืมสามพันละ
ตาแขนไปจำเขาก็เอามาจำสายแขนอีกแล้วจำดอกไม่ได้ใส่มันหนาวไปจะเอาอะไรไหม
เอาอยู่เอาอยู่
มันเป็นก็เหนียวหนึ่งอยู่มันจะซื้อลูกเนี่ยป้าซื้อให้มันก่อนโอ้ลูกคนมันหอมหอมแล้วบ่เพื่อออก
เอ้าเต็งเอี้ยวอีก โอ
อืม้
เต็งต่ำหาพันเต็งเอี้ยวหาพันเด้อยังหาพัน
โอเค
อืมสี่หาหก
ประมาณนี้ไป
เจ๊
บายทั้งหมดทั้งมวล
ตำเอียวกับสี่เอียวอยู่หกสูงเลยนะ
โอเค
ตำเอียวสี่เอียวอยู่หกสูง
เปิดแดกปกติกินเดียว
หก
เอาละ
เป็นบาททั้งหก
เสร็จคอยละ
หกหกสองพะนะ
บาทเนี่ยอืม
ที่ไฟที่บันเตที่สันต่างหาก
หกสองเม็ดเต็งหกหมื่นหนึ่งเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมได้สองดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งยี่สิบห้าใบ
ยี่สิบห้าใบ
ยี่สิบห้าใบเท่าไหร่
ตัวใดเนี่ยกับตัวใดเนี่ย
หกสูงกับ
อันนี้หมื่นหนึ่งหกสูงตัวใด
หก หกสูงกับหกเต็งหกคือกันเบิดเลย
ร่วมกันเบิดแล้วมันบ่
อืมยี่สิบห้าใบหนึ่งสองสามสี่
ยี่สิบห้าสองหมื่นห้ากะหาหมื่นรวมทุนอ่ะคันว่าซะ
อืม อืม
แม่นบ่เดี๋ยวนับหนึ่งสองนับมาเลยเจ้าหนึ่งสองสามสี่
อืม หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันเป็นหกสูงเบิดเสียหายหาหาหมื่นเสียหาย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอเค
ขอขอต้องใจหาหมื่น
ห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากล่องละยี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าห้าหมื่นเปิดได้ก็ห้าหมื่นอ่ะ
โอเค รู้เรื่อง
แรกก็โดนเลยเหรอ
เออใช่ละให้ลูกนี่
เอ้าเขย่าเทื่อเดียวนึงก็เปลี่ยน
สั่งหก
อิหยังเจ้าของเขย่ามาเองเนาะไปสร้างหกว่าซั่น
เอาอีกขาอย่างมาขาเอง
ใครเอง
โอ้เอาไฮโลที่เด็ดเพิ่นมา
มีการได้
อืม
ไฮโลไฮโลคูหูคน
ให้ลูกอีฉัน
ลงถือคือเก่าเขย่ามาโลด
มันก็ออกชุดตัวตัวเก่าๆดีว่าเนาะ
ตดสามเอียวไปก่อนเนี่ยไฮโลตัวนี้มันมีหาสามเอียวอะ
มา
เออ
ตามใจ
ต้องคูไว้ก่อนเลย เออ
กูก็ไม่กลัว
อ่าเขย่าแห้งกว่าซียูว่ะเนี่ย
สิหาเอา
ไฮโลสุดเนี่ย
ฟอยมาขูดมันแบบนี้บัดบัดบ่เฮ็ดอิหยังมันเอาปึกไปเลยได้รู้ได้ปกตินี่บวกลบเด็กนี่บ่เคยพลาด
เป็นยังไงข้างเนี่ย
เอาแรกเลยแม่งเอาเอาสองแรก
หาพันไปโดดดิ
บ่บ่
หนึ่งสองสามสี่
ค่อยเล่นหน่อยค่อยบ่เล่นหลาย
ดิ
ตดหน่อยๆเข้าใจบ่
นั่นแต่ว่าจึงบอกให้เจ้าหาพัน
อืมนี่แหละหาสี่สี่สองลงเท่าไหร่แล้วลงหาพันแล้วบ่หาหาสี่อันนี้เท่าไหร่นี่
อ่า
หาสองหาสี่หาสองสี่สามหาสามวิ่งหาอย่างเดียวกับสามหาสี่สองหรือสามสี่หาประมาณเนี้ย
อ้าวทั้งหมดทั้งมวล
ต่ำนี่เอาเลยนี่หนึ่งสองสามสี่สี่พันเด้อ
ใครจะมาว่าเจ๊กูปึกไม่ได้มันนะ
สี่พันอยู่สามสี่หา
เว้นเจ๊กูจำได้อยู่ทั้งหมดทั้งมวล
เออ เดี๋ยวหกสามไปเอาตั้มกับหกสามเด้อหกสามสี่หาหกเลยเอา
ซองเอาไปดิ
บ่ข่อยอ่านหาสี่สอง
ไปเปิดเดียว
ข่อยลงกันซื้อสี่หาหกอะ
หก
มันต้องมีสี่กับหาเป็นหลักละเบิ่งเด้อมัน
หากับหก
หกหกสามไปบอลคนสุบไดกินฮะ
หามาแล้วตัวแรกอะหกมาแล้วนะเต็มเครื่อง
ห้า หก
สี่ห้าหกบาทนี่
แล้วสี่หาหกบาทนี่
หนาว
ข่อยว่าแล้วมันต้องมาจังซี่ถือได้น่ะสามสี่หากินไปเลยหาสามหาสามกิน
เออมีสีนะ
สี่สองกินนี่โซนนี่กินไปเลยนี่
สามสี่กิน
สามสี่นี่โซนนี่กิน
ถือว่าทั้งนั้น
อืมยังเดี๋ยวมันเจ็บงับงับอยู่เลย
ไม่ดอก
อืม
ยิก
เต็งต่ำบ่มีดอก
โอ้
เอาละบาทนี่
เก่งแข็งแรงแท้
สองรอบไปเลยแล้ว
เอาขาเย็งมาแล้วหน่อย
เอาขาเย็งลงมา
ขาเย็งเลย
ใครยิงก็ออกจะหากับหกเดี๋ยวแล้ว
โดนคือเก่าขาเย็งอะไรปก
สี่ห้าหกห้าใบ
มาคือเก่า หาไป
เอ้ยเต็มตีนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เออ เต็มเต็ม อืม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืมนะ
เต็งห้าหกกับผู้เดียวติ
บอเดียวของข่อยอันนั้นน่ะ
ของข่อยของข่อยเต็งสี่
ของข่อยเต็งห้า
เต็งสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เอาไปบ่นับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปก็บ่นับเจ้าเอาเทื่อละแผลแหมมันบ่มันคนละคน
พอนับเลยดิ ห้าใบ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
มันเลยหาหมดด้วยน่ะ
เท่าไหร่เพื่อหาไว้
สองสี่หกเจ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น่ะ นับเห็นบ่ อืม
ขอประมาณมือ
อืม
อย่าประมาณมันมันบ่เป๊ะ
ประมาณครับ
สามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่
สามสี่ห้า สี่พัน
สี่ใบ
เออ
ขอยเฮ็ดใช้สะอาดอยู่ดอกทุกวันนี่เพราะว่า
เธอ
บ่ใส่สะอาดก็แม่นอยู่เจ้าบ่ละเอียดเข้าใจบ่
เจ้าบ่กินกาแฟสิ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เจ้าต้องละเอียดเพราะว่ามันเงินมันหลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เว้นก่อนช่วงนี้
อืม
กินเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้อันนั้นล่ะ เว้นก่อน ไอ้กินบ่
หนึ่งสองสามสี่
กินไป
มีบ่
ห้าไป
เอานี่เอาเข้าไป
เอา
เอา
คันมีเอาแม่น่ะหก
เอาเลย
คันมี
หาเจ้าน่ะ
โอ้หาบ่
หกหาตัวนั้น
เอาหาสิเมาดิ
น่ะหาสี่ของข่อยแล้วกันนะ
เอาเด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาน้ำกันเอาน้ำกัน
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้ามีบ่นี่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
กินเลยกินเลยมันมีอย่าง
ว่าเจ้าบ่มีกินก็
สิบห้าสิบหก
ลอยอยู่
กินโลดคันมี
สิบเจ็ด
คอย
บ่มีน่ะ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มีกาแฟซองอยู่
อ๋อ
เออ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
thank you thank you
ไปร้านค้าหันผู้
เก้า สิบ
เออนั่นน่ะจังบ่ได้แลกหลายนะเจเนาะ
แม่น
เอาแบ่งห้าร้อยมาเท่าไหร่นี่
บาทนี่โรคของในบาทนี่
ว่าไอ้น่าจะงง
เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาประตูรังกับบรุ
อ้าวลืม
ลงของแบบใดเนี่ยเขมร
คำ
อาที่โท
ราชงอราชงอ
อย่าสิเอาให้ลูกรีโมทมากก็แล้วกันล่ะ แต่ว่า
สั่งมาจากอ่ะ
คันลงของคาถาน่ะลงโลดแต่ว่าคันลงลูกบ่ใสสะอาดเด้ออย่าสิเอามาลง
ไม่กลัวคอมเมนต์ที่จะเกตหรือไง
ไม่กลัวหรอก
ว่าไม่กลัวแล้วจะรุนหนาวเลยนะคะ
อืมห้ามเอาลูกรีโมทลงก็พอ
อ้าวอืมจ่ายนักหรือนี่แหละจ่ายนิดเดียวเดียวหันต่อไปได้ไม่จ่ายเลยนะคะ อ้าว
เจ๊กินโกโก้บ่
บอบออะไรก็ไม่กิน
ลูกขยิง
กินแหน่
เขย่า เรียบร้อยหากับสามลูกขยิงแบบค่อยๆเนี่ย
อะไรฉันก็ไม่กิน กินมาอะไร อะไร
อะไรล่ะหนู
นั่งลงนั่งลงอย่าเป็นยึกยัก
อืมลูกขยิง
อ่านี่ละเอาเลยเนี่ย
เต็งสามนี่แหละนี่ต้นสามเอียวบูบูหนึ่งสองสามสี่
หนังนี่ ทุ่มกับปุ๊กอุ้ย
สามเอียวจากสองพันดู
เดี๋ยวจะไม่เข้าเซเว่นทำชาลีถ้าไม่ดูแม่จะพาเข้าเซเว่นนะตอนกลับเข้าเซเว่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืม
ดูไหม น่ะขนมมาเห็นบ่นี่
สามเอียว
เก็บใส่ถุงไว้นี่เอาถุงมาใส่
หาสามกัน โอ้ยเอาหาสามนี่ละมาหาสามเอียว
เอ้าบาทนี่สิได้กินเงินงาม
ตัวสีเอานี่คอยเล่งเห็นแล้วตัวนั้น
ห้าห้า
เอามา
ตัวสีเอานี่เล่งเห็นแล้วตัวนั้น
ห้าห้าสองมาดู
โอ้ยตัวนี้บ่บ่เอาตัวนี้
เอาดูสิ
ยังแน่สองห้าสี่ห้า
ตัวอะไรอีก
อันนี้เต็มไป
บ่เต็มหรอกข่อยลงแค่นิดเดียวเองมันแบ่งห้าร้อย
ไม่มีการเต็ม มีเท่าไหร่เอาลงมาหมด
เอาละ
เอาแล้ว
เบิ่งได้นี่ตัวสิเอาตัวนี้เลย เอาอยู่ตำเอียวเนี่ย
กันไว้เพื่อเป็นหาสามหกสามอยู่
อยู่ตำเอียว เอาบัดนี้
เปิด
เปิด
ไปเลย
เบิ่งเด้อหาสามเอียวหาสามเอียวจะบ่มีบ่จับเลยเจ
บ่มีมันหกสี่สองอะ
เอ้ยห้า
ห้า
ห้า
สามเอ้ย
สามเอ้ย เกือบหาสามเอียว เกือบโดนจ้อ
สันงาบหมดเลยนี่
เอองาบก็งาบที่ละเอาไปกินหน่อยนี่
สันงาบ
ปื๊ดเก็บมันเอียวเนาะ
นอกนั้นใจเอาอะ
งาบ
อืมนาสิไทยเอี้ยว
คันเอียวเนี่ยโดนเต็มๆเลยอะ
เบิดแล้วนะ
โดนเต็มแล้ว
ไปเติมไปเด่นหัน
ขยิงแบบนี้มันมาแบบมาหาสามเอียวมันบ่มา
ลายเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้า พูดเลยอะ
ลายเท่าไหร่ฉันก็ไม่กลัวฉันมาแจก
พูดเลย
บ้าทีโตเพิ่นบ่กลัวอยู่แล้วเนาะ
มันแจกโควิดว่ะ
เจ้าอ้าวเจ้ากลัวให้ยังเอาห้ามาดิหนึ่ง
แล้วเรา
โอ้
สองสาม
กับเราแค่ประจำเอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้า
เออ อย่ามาเอากัน
อย่าบอกมันเรื่องจริงที่ยี่สิ
อย่าเอาเรื่องจริงมาว่าเรียนมาเด้อ
เออ
FC เจ้าเขาสิว่าเฮา
เออแม่นอยู่
อย่าบอกเรื่องจริงๆหนึ่งสอง
สามพันหนึ่งดอกเจียบ่หลาย อ่า
สามพันสามเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สาม เก้าพัน อืมมา
เป้งนี่พูดเรื่องอะไรก็ได้ ถ้าพูดเรื่องจริง อื้อหือไม่เป็นไรถ้าพูดเรื่องไม่จริงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งต่ำหมื่น ของผู้ใดฮะ ของแก้วเนาะของของแก้วหรือของข่อย
พูดแหละ
ต้องคอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของข่อยเต็งสามเนาะ
มาเบิด
หนึ่งสอง
นี่ของข่อยเนี่ยจ่ายของข่อยมาสักก่อนของข่อยอันเดียวนี่โอเคได้
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รู้เรื่อง
หอมเก็บมันเอียวมาเนาะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาบ่ ฮอนฮอน เอาอยู่บ่
จะได้กินได้ไร
สองหมื่นห้าหาสามให้
ใส่จะสิตัน
โอ้นึกว่าของ
บอกจะหาย
คนมือสวยบ่แม่นติ
อืมเออติ่งหาซื้อๆสิบหาไว้
อ๋อข่อยนึกว่าเพิ่นลงหาสาม
อันนั้น
เบอร์
ถือทุกหน้าทั่วหน้า
ได้กันทั่วหน้าละน่าจิเนาะ
อืมเอายาจะเอามามันคือกันบ่กับยาข่อย เอามาให้จะกิน
เออเขาลืมเบิ่งลืมเบิ่งยา
ยาตัวนี้มันเป็นยาเขับกระเพาะแล้วก็ไล่ร่มออกไล่กดออกจากลำไส้
เพราะว่ามันเศร้าอยู่ข้างยังข้าง
เรียบร้อย
อืม
ข้างใน
ตาเนี่ย
ตัวใดเฮามา
ไล่กดมันเป็นกดอยู่ในไส้ค่ะ
เอ้ย สี่อยู่ตัวหนึ่ง
มันไล่ออก
เจ๊ ไอ้ขายเองมาหาเงินแต่เจ๊
เอาเยงมามัน
เอ้าอันนั้นไม่ใช่อ๋อนี่ของ
แม่ข่อยนี่แห้งเสียเงินเบิ่งบ่เป็นกินนี่แหละ
สี่ สี่กับหาเท่านั้น ให้โอกาสเอาไปเอาวะนี่
กูมือ ไม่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 ฉันรักเดียวใจเดียว
บ่เอา โอเคสี่กับหามาเยอะตาเนี่ย
เบิ่งมา อันยาเขาแล้ว
ของโรงพยาบาลก็มีก็กินอันนั้นเดี๋ยวก็กินของโรงพยาบาลแหละพี่ของอเมดมันไม่เอาซื้อเอามัน
ตดก่อนเลยหนึ่งสอง ตดก่อนเลยหาสี่
ยาลดกรดรักษาแผลในกระเพาะเนี่ย
ตดไปก่อนเลย
อืมอืมเอออยากได้อันนี้แหละ
ไม่ได้เอาใช่ไหม
ถ้าของเจก็ดีอยู่เศร้าฟังแต่ว่าจากไรมันมันบ่ตดมันบ่ทาย
ทั้งหมดทั้งมวล
เดี๋ยว
อืมเดี๋ยวจะเอาเองดอกน้ำมันนี่
สามสี่ห้า
สิไปต้นยาวสามสี่ห้า
อะไร ร้อนไหมลูก
หรือสี่ห้าหกไปประมาณนั้น
ร้อนกับถอดเสื้อสิแม่ไม่ชอบเลยไม่เลย
โดนรถ
อืม
จะได้หนักดิฉัน
เดี๋ยวอยู่ข้างไปพระเอกแล้วน่ะ
เห็นมันหนัก
หืม
มา
เบิ่งได้เจ็บอ่ะนี่ นี่เด้อหกเอียวหกสามต่ำสามนี่ละโซนนี้
อืม
เอออัน
เอาไปต้นยาวสามสี่ห้า
บ่บ่คืออันนี้นี่ข่อยที่ได้ข่อยได้น้ำหมอมาเสียงสิ
ตัวเต็งนี่เต็งห้าแล้วเนี่ย เด้อตัวเต็งเต็งห้าเนี่ยโซนเนี้ยอยู่ยาวสามสี่ห้าโซนนั้นไม่เอาอยู่เหมือนเดิม
ได้อันนี้ละมา
อืม
อ่ะเบิ่งได้ก่อนเด้อ
แม่
เอากาแฟกัน
อันของจริงด้วย
ฟองนมใส่นี่ให้ในขยะ
โอ้ยเอียว
เดี๋ยวรถเจ้า
สามมาแล้วตาย
อ้าย
หามา
ค่อย
ฮะ
หกหกหกอื
สามก็เอียวมาแล้วเรียบร้อยเลย
มบ่เป็นหกเว้ย
โอ้ยโดนหลายเลยเนี่ย
แหม่เอ้ย
คนที่เก็บแต่เจ้าบ่ได้ถือ
ปึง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 
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวติงซีไว้เดี๋ยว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 จะจะเอาตัวกินไปซะก่อนเออนั่นแหละเดี๋ยวค่อยนับซะก่อนเด้อ
เอามาหกค่ะ
ข่อยไปเงาสามสี่หาแล้วเจ้าบ่ได้กินซ้ำข่อยได้แล้วนี่นี่เด้อข่อยจะจ่ายสามสามตามสามใบเด้อ
โอ้ยอย่าไปอย่าง
อืม
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ขาดทุนเลยห้าใบ
อีสามเอียวมันจ่องมาโดนเลยเด้
สามใบห้าใบ อันนี้ อันนี้อย่างละสามสามห้าโอเครู้เรื่องถึงเท่านั้นอืมตัวนี้เต็งห้าเอากินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเต็งตามนี่ขอจ่ายเท่าไหร่วะ
สิบใบ สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบเอากินไปเจ๊
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม อืม
สามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม อันนี้สิบหกบ่
หนึ่งสอง
เป็นยี่สิบหกสองหมื่นหกเด้อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นหก
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม
อันนี้จ่ายบ่นี่จ่ายตามมันบ่
หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 ข่อยจ่ายเจ้า
สาม
เดี๋ยวข่อยจะจ่าย
สี่
เดี๋ยวข่อยจะเคลียร์เจ้า
ห้า
ตอนนี้เขาจะจ่ายเต็งสี่ดอกนะ
หก เอาไป
อืม
เต็งสี่กับไอ้สามสี่ห้าเดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวข่อยจะจ่ายเคลียร์ให้เจ้าเด้อแต่ละแผล
จบ อีสันเป็น
กูคนเคลียร์นะคุณ
อืมอืมเต็งต่ำเต็งต่ำเจ้าก่อนเนาะ
คนกินหนูโกโก้บ่ได้เลยกินยำได้ก็ท้องอืดยำนะ
หนึ่งสองสามสี่
มีน้ำบ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
โอ๊ยมันแน่น่ะโอ๊ย
น้ำหอนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่เต็งต่ำนี่หมื่นหนึ่งได้สองหมื่นเออหนึ่งสองสามสี่ห้าตามเอียวเด้อหนึ่งเฮ้ยสามใบนี่หว่า
เหลือหน่อยหนึ่ง เหลือน้อยเดียว ตำตำ
สามใบ
หนึ่งสองสามสามใบหนึ่งสอง
หมวยละพระเอกล้วนนะ
สามสี่ห้าหกเอาเนี่ย หนึ่งสองสามอันนี้สามใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้เก้านี่วะ
อืม
สามใบได้เก้าพันเอาใบนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ขาดทุนแล้วครับเดี๋ยวจะแบ่งหาร้อยไป
ขาดบ่แม่นเป็นหมื่นบ่
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ดหมื่นสองเอ้ยจะจกทุนเดี๋ยว
หมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครบเนาะสองหมื่นห้า
อืม
เอา
ครบยัง
ขาดทุนอยู่หมื่นกว่าบาท
พักหายใจก่อน
เออ
หมื่นสาม
นับเงินเหนื่อย
อืม
เอา
อ่ะขยับเลยเจ๊
ดูนะคะ ดูหน้ากระดาน
อืมติ่งสามก่อน
อะไรลูก พักผ่อนมันหน่อย มันจะรวน
มันมันจะเหนื่อยนะ
เอาแลกแบ่งหาร้อยหนึ่งหนึ่งสองเอาแบ่งหาร้อยของเจ้าอะไรอะแลกสองพันเออใส่สามอะไรดีปะหาสามลงเท่าไหร่ด้วยนะ
ห้าใบ
ห้าใบเอาใบหนึ่งเอามาสามสี่สามสามได้ดีละสามสองสามได้ดี
สาม
สามหกสามห้าสามสี่สามสองมีปุ๊ด
สามซื่อ
สามเอียว
เต็งหกไอ้เนี่ย
คอยวิ่งสามอย่างเดียวเอ้ย เอามาเต็งสาม
สอง
เออ เท่าไหร่วะ
สาม
หมื่นหนึ่งเบิ่งแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออหมื่นหนึ่งอืมเต็งสาม
สูง
อุ้ย เอามาดิอะไรวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าพันนี่เด้อเต็งหกหมื่นหนึ่งเต็งสูงห้าพันรู้เรื่อง
ห้าพัน อืม ไปไปสิไปไหนทั้งหมดทั้งมวล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกสูงไงแต่หาพัน
เอามาละบาทนี่
เอา
อะไป
หาพันแม่นบ่ใส่ต่ำสามลงทุนในจากหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามนั่นเด้อ
อืม
ตกกัน
หกสี่
บ้านสิละกินสำบายนี่จังหน่อย
อืมเอาละบาทนี้
เอา
ไป
มันต้องมีสามตัวหนึงละ
ๆตามเยอะๆบ้านไอ้
ตำเอียวหาใบ
ไอ้ขอเนี่ย
หกใบพอได้หา
เออเบิ่งกันนะจักใบ
เออมา
หาไป
หาไป
เออหาใบละของข่อยเออประมาณนี้แหละกันว่าสามสี่ห้าก็บ่มีหก
ไป สองมันสิมาจากโตเท่านั้นนะ
สองกับสี่ดี
แต่ว่าหารมันมีเนี่ย
หกหกสามหกหกสี่ห่กมาเลย
สี โอ้ เอาเป็นหยังถือเต็งสาม
ตึงตะดึงตะดึงกะยา
อืมหกสาม
ฮิวขึ้นเบิดเลยดิหกเบิดเลยดิ
โอ้ยหกสี่เจ้าเท่าไหร่ฮะ บ่ได้เอา
บ่อันหกสี่สี่ใบ
ข่อยเอาแต่โซนนี่
ก็บ่ออกสามสี่หาเนาะ
ข่อยมาถือสี่สามเหรอ ไปเอาหกสี่มาใส่สี่สามนะ
ใครอยู่คนใด
อ่าว่ามีสามอยู่วะ
เย็ดหยุด
เฮ้ยของเขาถือคุณจะกินตัวคุณ
เป็นหยิบหกกับใส่สามมันก็ใครอยู่เป็นหยักถือ
เป็นหยังดอก เออขาดทุนบ่หลายข่อยก็ยังมาเตะตัวถือกันละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ขาดทุนอย่างน้อย
อันนี้ห้าพัน
อ่ะพันของเจ้าเอาไปโลด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆขาดอยู่บ่บ่ขาดดอก
ขาดหกสี่บ่
อันนี้หมื่นหนึ่ง
หกสี่กับใส่สามสี่เด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวติงหกคน
อ่ะเนี่ยของเจ้าไปเบิดละเอ้าของเจ้าละข่อยเอามาจากคุณ
ห่วยหาหมุนคุณว่าไม่แต่ใบพันก็แบ่งหาโหลดเพิ่นออกมาเป็นหาใบ
โซนพุ่น ของเจ้าละเจ้าเต็งหกกับเต็งสูง
เออเต็งหกเต็งสูง
เออของเจ้าเบิดเลยที่
แล้วก็หกสูงเรานี่อีก
หกสูงข่อยอีกห้าใบ
เจ้าได้ไป เออหกสูงเดี๋ยวข่อยเคลียร์ให้ใจเย็นๆเนี่ยข่อยเอาเดี๋ยวข่อยได้ตัวนี้ใจเย็นเจ้าได้หกเต็งหกกับเต็งสูงแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวแต่หก
เอาไป
สองสองหมื่นแล้วพวกรวมเบิดนะ
สูง
โอ้
อันนี้ของข่อยใบหนึ่งนี่สี่สาม
ขาดทุนหมื่นสอง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ขาดทุนก็ตัวหมื่นสอง
หกสี่ของเจ้ามีบ่
มีสี่ใบ
นั่นแหละ
นี่ละนี่ละหกสี่เจ้านี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่ละ เอาไปเลยของเจ้านะสรุปข่อยเสียแต่หกสูง
นั่นแหละ
สิบสามสิบสี่สิบห้าเอาไป
เอาไปหกสี่นี่
อืม
เข้าใจป่ะเนี่ยหกสูง
ห้าใบ
หาไปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่หกสูงไปสรุปแล้วข่อยก็เสีย
เรียบร้อย ก็ขาดทุนคือเก่า
<laughs> แยกตัวถือไปเลยโอ้ย
อืม ทึกทึกมาเตะ
เพราะว่ามันสิมาสองกับสามนะโอ้ยขอบ้าอยู่ดอกสาม
เออ ถือ ดีมันขาดทุนบ่หลาย
แต่ว่าสองขอมันสิมาบ่มา
เพราะว่าข่อยเอามาใส่เต็งสามไปก่อน เปิดมาเห็นหกกับสี่แล้ว เป็นของเพิ่นไปแล้ว
ใครอยุอัดสามมา
เดี๋ยวเด้
สามมาใส่โอโอเค เสียหน่อย เอาละบาทนี่เก้เอายังนี่
เอาแล้วเนาะ
ติ่งซีดิ
เอามาหาเนี่ยเอาไปไว้ข้างหลังเห็นไหมมันโหเครื่อง
โอ้ยคืออยากข่อยตัวนี้มาเจ้า
แต่อย่างนี้เนาะคนอยู่ไกลกัน
อันน่ะ
หาตาม
เสื้อเหม็นๆนะอาบน้ำบ่
อืม
หาเอียวโอ้ขอโทษหาเอียวเนี่ย
คนอย่างสันนี่นะ
เว้าเล่นซื่อๆเจ้
น้อยใจนะคะบ้าบอกอากาศนี่เนาะ
เว้าเล่นซื่อๆ
คนออกบอกออกอากาศ มันเสีย มันเสียเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นเห็นแต่ไฮโลเนาะข่อยก็
อาบอยู่สองมื้อเที่ยหนึงก็ว่าไปซะนะ
จักเสียไปยังหนามันเปลือง
ข่อยก็แซวไปจั่งซั้นล่ะเจ้าก็มาเห็นแต่ไฮโลเนาะ
เปลืองหนามเปลืองดิ
ข่อยก็ลืมละบัดนี้
เอาไป
อยู่กับลูกสองคนบ่ต้องอาบไปดอก
ลงหยังเนาะบัดนี้ข่อยลงสามดอกอื้อ
ฝรั่งมาจังอาเทียนึงบ่
อืม
แบ่งห้าร้อยใส่สี่สามอีก
มันสีขาวฝรั่งสิบ่มัก
สามอะไรอีกบัดนี้หกสามอืม
เบิ่ง
สามได้เนาะบัดนี้
สามสอง
เอาละ เอาละโตข่อยบ่โตข่อยบ่มักเนี่ยข่อยสิ
เอาละอะไร มา
<laughs> มาว่าซั่น
มา
เอา
สมังงามเถอะนาเสือน
อันนี้ลงเท่าไหร่นี่ ลงเท่าไหร่แล้วนี่
ห้าใบ
เอาไป
ห้าไปแล้วโอ้ข่อยลงสี่สามเนาะ
ไป
ข่อยลงสองเสือเด้อ
บ่มีหูออกหูเขามันสิไปทางใดได้
เอาบ่นี่
เบิ่ง
นี่
เอาบ่นี่
นะเจ๊เด้อ
เออ
เบิ่งที่ข่อยสิเอาห้าสองห้าเอี่ยวห้าต่ำสี่สองหนึ่งสองสามสี่
โอเค
อืม
อืม
เอาไปใส่สามต่ำเลยนะสามต่ำอืม
บ่ยังไปสิอันนั้นมัน
เต็งสองอืม
ไป
เบิ่งเด้อบัดเด้อ
อืม
สิมีสามอีกบ่
ดิ้นได้บ่
ห้าสี่สอง
ห่วยดิ้นแล้ว
ห้าสี่สี่
สี่สี่แล้วก็ห้าไปจัก
สามน่ะมีตัวหนึ่ง
ห้าสี่
ห้า
สองแล้ว
สองสามเอ้าบ่เป็นหยังห่วย
หาตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเสียนี่
หาสาม
ห้า
สองใบ
โอ้สามสอง
ห้าใบ
โอ้เสีย
โอ้ย
ห้าใบ
หลายแล้วนี่
เป็นสีที่งามหลาย
ห้าใบเดี๋ยวข่อยไปอยู่สามต่ำแล้วเจ้าสิจะไปใส่นี่
โอ้โอเค
เสียนี่ห้าใบ
อันนี้สามตำข่อย
นี่สองใบเด้อ
อืมห้าสองห้า
ของเจ้ามีจักใบนี่
มาเบิ่งให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดไป
เจ็ดข่อยบ่ทันได้ลงจากบาททีนี่
บอกมันให้ลงของข่อยผู้เดียว
เอานี่วันนี้ของเจ้าเจ็ดใบ
อืมกินไปนั่นสามเดียวให้เจ๊
นี่ของข่อยนี่
เดี๋ยว
นี่สามเอี้ยวเจ้ากิน ตัวนี้สี่สองข่อยก็มาอยู่สามต่ำนี่
อืมกินหกสามมัน
นี่หกสามกินไป
อ๋อ
ทึกบัดนี้น้องนะว่าเป็นหยัง
หนึ่งสองสามสี่
ขาดหน่อยคอมเมนต์ขาดจะเลย
อืม
ห้า
ว่าเอาไปใส่ตัวถืออยู่
ของข่อยได้ติ่งหา
บ้า
ติ่งหาข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ผู้ใดอ๋อ
ห้าพัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เว้าไปเขาลงหาสี่อ่าสาม
หนึ่งสองสามสี่
นี่เจ้าเต็งสองนี่นี่
เออแม่นอยู่เต็งสี่ก็มีเต็งห้าก็มีก็ตดหา
ห้าหกเจ็ด หนึ่งสอง
จักแล้ว
สี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จักแล้วจังก่อ
เออเอา
เก้า
กล้องเบิ้ง
ไปเลย
สิบ
ของผู้ใดเป็นของผู้ใดนี่เต็งสามของข่อยนี่เต็งสามแม่นบ่นี่
ไปเพื่อน เต็งสามหมื่นหนึ่ง
ของข่อยแล้วนี่เดี๋ยวมาแย่งนะข่อยข่อยตบมือไว้ตับรถ
เจ้าบาทก็ ห้าพันบ่ ห้าพันบ่นะ
อันนี้เต็งสามอีกห้าพันของใครนี่
แม่นบ่
เอาไปให้เพื่อนว่าเพิ่นเต็งสอง
เออ
เข้าใจอยู่บ่แบ่งห้าร้อย
อืม
เออให้เราโหลดประประมาณไหนมั้งข่อยไม่ได้
เต็งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ติ่งนะมั้ง
เดี๋ยวจังกอเดี๋ยวจังกอกล้องมึงเอา
บอกไปละบาทนี่บอกไปละ
อันนี้เต็ง
บอกไปละบาด
เต็ง
ของเจ้าของเจ้าแบ่งห้าร้อยเอาไป
เมา
บ่
รถ
จะเมาอันนั้นตี
เออ
อืมเยอะ
จะเมาอันนั้นตี
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เอาไปหาสามอืมผู้ใดลงก็อย่าสิแย่งกันเบิ่งเบิ่งเวลาไว้
คอยหาสามให้รู้อยู่
เบิ่งเวลาไว้ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่เป็นหยังดอกติ่งหาของเราล่ะ
ฮะ
เจ็ดแปดเก้า
ของเราหั่นล่ะ
สรุปแล้วยอมยอมแพ้บ่ยอมรับ
สิบ
เนาะขี้ข้านเบิ่งกล้อง
บ่ <laughs> จักแล้วครับแม่นของเจ้า
รวมกันเลยวันของไผผู้เดียววัน
ของเพิ่นไปเจ็ดใบซะก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แยกซี่กันไป เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ป้า
อืม อืม อันนี้ของข่อยหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่สามสิบสอง
สามหมื่น
สิบ
ได้สี่หมื่นสอง
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามหมื่นสอง
อืมสิบใบกับสามหมื่นแล้วนี่
เก้าสิบสิบเอ็ดเอาไป
บ่
อันนี้อีกสี่พันนี่
สองหมื่นเอ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวตัวนี้
เดี๋ยวสิได้เองดอกสิบ
สี่หมื่นสอง
หนึ่งก็สี่หมื่นสองแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่
สิบเจ็ดใบ สิบเจ็ดใบแมันบ่ สิบใบกับสามหมื่น
เอามันมี
สิบใบ
กาก
เพิ่นนะเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่พัน
กิน จ้ะ สี่พันสี่
สี่หมื่นสองนี่
สามสี่สิบสองเป็นสี่หมื่นสอง
อันนี้ก็สามหมื่นแล้วนี่อันนี้ก็
อืม
เอาขึ้นได้ไหมฮะ
อีกหมื่นสองนี่
เอาเลยใจแล้วบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวข่อยไล่มันไล่ถึงอยู่หรอก คันซุมเจ้ามาไล่เพิ่มข่อยสิมั่วไปเลยบัดนี้ข่อยสิไล่บ่ถึก
เอาไปก่อนสองพันหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เท่าไหร่แล้วน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจบสี่หมื่นสอง
สองหมื่นสอง
สี่หมื่นสองบ่เดี๋ยวข่อยสิไล่ออกให้เพิ่นเด้อบัดนี้หาสองนี่สองพันแม่นบ่แม่นบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หาสอง
หาซ้ำ
หาต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันบ่
หาพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอานี่ที่เหลือก็ของข่อยโอ้ขาดทุนตัวนี้เป็นทรงนี่
ยี่สิบห้า ให้ให้สามหมื่นแล้วบ่เนี่ย
พุ่นให้ทั้งพุ่นหาตำของผู้ใด
ของข่อย
ของเจ้าบ่เบิ่งโอเค